กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ กราบสวัสดียามเย็น วันที่สี่มีนาคมนะครับ สูตรนี้ เป็นสูตรเด่นล่างนะครับ เเข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดนะครับแต่งวดที่ผ่านมาเขาหลุดไปนะครับเขาหลุดไป ผมเห็นว่าเขาเดิน ดีมาหลายงวดนะครับ ก็เลยเอามาลง เอามาลง ให้ดูอีกสักงวดนะครับ เพื่อเอาไว้เทียบนะครับ สูตรเราใช้หลัก หมื่นนะครับบวกหน่วยล่างนะครับบวกสิบ ท้ายครั้งที่สี่นะครับแล้วก็บวกสี่บวกสองนะครับ หลักหมื่น เอ่อ <coughs> ไม่เอ่ยก็ได้ครับ งวดที่ผ่านมาออกเจ็ดสาม งวดนี้หลุดนะครับ แล้วงวดนี้หลักหมื่นก็คือเลขสามนะครับ เอ่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขเท่านั้นนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับพี่น้องโปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาก่อน อ่านะครับ เผื่อมีพี่น้องท่านไหนชอบ ตัวเลขตัวไหนนะครับก็ไปหาจัดซื้อลอตเตอรี่นะครับเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข เท่านั้นครับผมครับสสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมครับผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ เป็นช่องใหม่ครับกราบ ขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับผมครับ ก็ขอฝากช่องสัญญาไก่ย่าง ไว้อีกสักช่องนะครับผมครับเป็นช่องใหม่ครับผมครับช่อง เอาไว้ดูเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ไม่ใช่อาจารย์นะครับเป็นนักแสวงโชคคนหนึ่งนะครับที่ชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขนะครับชอบซื้อลอตเตอรี่ครับผมครับ เอ่อ หลักหมื่นก็คือเลขสามนะครับ หน่วยล่างก็คือเลขสามนะครับ สิบท้ายครั้งที่สี่ก็คือเลขศูนย์นะครับบวกกันก็คือสามบวกสามเท่ากับ หก หกบวกศูนย์เท่ากับศูนย์นะครับ หกบวกศูนย์เท่ากับศูนย์อืมขออภัยครับ หกบวกศูนย์เท่ากับหก ครับผม หกบวกสี่ คงที่นะครับหกบวกสี่ เท่ากับศูนย์ เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสองนะครับ และสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เนี่ย ชนสูตรหลักสิบ ที่เลขสองนะครับ ที่เลขศูนย์กับเลขสองนะครับ หลักสิบตอนนี้เนี่ย มีแล้วสามตัวนะครับก็คือ ก็คือ ชนสูตรหลักสิบแล้วก็คือนะครับ อันนี้คือสูตรหลักสิบที่ได้มานะครับตอนนี้นะครับ สูตรหลักสิบที่ได้มาตอนนี้ก็คือศูนย์ สอง สาม แปด เก้าครับห้ามาจากไหนเนี่ย สูตรหลักสิบ ที่ได้มาตอนนี้ มีตั้งห้าตัวครับผมครับ นี่นะครับ หลักสิบบนเอ้ยไม่ใช่โทษทีครับ หลักสิบล่าง งวดวันที่สิบหกนะครับได้มาแล้วห้าตัวครับศูนย์ สอง สาม ห้า แปดนะครับ สูตรนี้ชนที่ศูนย์ สอง แต่ก็ไม่การันตีนะครับผมครับว่าเขาต้องมานะครับ เป็นเพียงแค่การ คำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขเท่านั้นครับผมครับ เพียงแค่แนวทางนะครับ เพียงแค่แนวทางเป็นแค่การคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมครับ ก็ พี่น้องก็เผื่อพี่น้องท่านไหนชอบนะครับเนาะ ก็ขอฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้สักช่องนะครับเอาไว้ดูเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นนะครับเนาะ ฝากกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆครับ คลิปหน้าก็จะทำเป็นเด่นล่างอีกนะครับทำไมต้องทำชุดเด่นล่างหลายๆสูตรก็เอาไว้เทียบแบบนี้นะครับ ครับผมครับกราบขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ